พระเถระ เพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ซึ่งมีหลวงพ่อพระครูกิติวรโสภณ เจ้าคณะอำเภอน้ำเกลี้ยงกันทรารมเป็นประมุขประธาน ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ซึ่งมีท่านสสสุรชาติฉางประดิษฐ์สส ศรีสะเกษเขตสอง ท่าน นายกท่านกำนันตำบลรุ่งระวีเป็นต้นเป็นประธาน วันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมในงานบุญมหาสังฆทาน ที่วัดป่าแสนสบายแห่งนี้ เนื่องจากว่าได้ เคยมีความคุ้นเคยกัน กับท่านเจ้าวาด ท่านพระมหากวีพงศ์ ธรรมปาโลตั้งแต่ท่านไปอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี ได้มีความคุ้นเคยกันท่านก็เลยบอกว่าอยากให้ มาเยี่ยมวัดให้หน่อย ก็ยินดีอันนี้จริง ที่อุบลก็มีงาน สังฆทาน เยอะเหมือนกัน ก็เลยบอกทางโน้นว่าจะมาเยี่ยม เยี่ยมครูบาอาจารย์ที่จังหวัดศรีสะเกษมาเยี่ยมญาติโยม ศรีสะเกษ มาเห็นแล้วก็ ดีใจ ดีใจที่ญาติโยมให้ความสำคัญกับวัดวาศาสนาอยู่ ถึงแม้ว่า เหตุการณ์บ้านการเมือง ข่าว ของพระจะติดลบ ชาวบ้านของเราก็ยังให้ความสำคัญ ยังไม่ละทิ้งบุญกุศล ยังไม่ละทิ้งพระศาสนา ยังเป็นบุคคลที่ตั้งมั่น ในพระศาสนาอยู่ มาเห็นการมอบทุน อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญญาติโยมสาธุชน ถ้าหากว่าเรา จะจะให้วัด อยากจะให้พระศาสนาของเรานั้น มีความเจริญรุ่งเรือง เราก็ ควรที่จะได้สนับสนุน ให้ลูกพระลูกเณร ที่เขามาบวชอยู่ในวัด ได้มีความรู้ เมื่อสักครู่นี้ได้เห็นการมอบทุนตั้งแต่นักธรรม จนกระทั่งถึงปริญญา นอกจากนั้นท่านเจ้าวาด ก็ยังได้มอบทุน อาหารกลางวันให้กับโรงเรียนก็ถือได้ว่าเป็นการส่งเสริมสนับสนุน ในการศึกษาเล่าเรียน ไม่ว่าจะเป็นของญาติของโยมไม่ว่าจะเป็นของพระก็ตาม สิ่งที่สำคัญก็คือโดยเฉพาะของพระเนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะอะไรเพราะ ถ้าหากว่า พระที่อยู่ในวัดครูบาอาจารย์ที่ อยู่ในวัดมีความรู้ ก็จะได้ นำมาพัฒนาวัดให้มีความเจริญรุ่งเรือง นำพาญาติโยม ได้เดินทาง ถูกตามหลักของสัมมาทิฏฐินั่นแหละหรือว่าตามหลักอริยมรรค ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเมื่อสักครู่นี้ ท่านเจ้าวาดได้ตั้งไวยาวัจกร ได้ตั้งกรรมการวัด ก็ฝาก ทั้งไวยาวัจกรนั้นก็ฝากทั้งกรรมการวัดนะช่วยกัน ในการประคับประคองวัด ในการดูแลวัดช่วยกัน การประคับประคองดูแลวัดนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าหากว่าเราไม่ช่วยกันดูแลประคับประคองวัด ก็จะเกิดปัญหาเหมือนกับ ที่เราได้ยินข่าวนั่นแหละ ที่อื่นๆที่เป็นข่าวก็เนื่องจากว่าการปล่อยปละละเลย ไม่ช่วยกันในการสอดส่องดูแล องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์วางหลัก วางหลักให้พวกเราได้ประพฤติปฏิบัติ แก่กันและกันระหว่างบ้านกับวัด บ้านกับวัดมีความเกื้อกูลกัน โดยที่พระองค์ได้วางหลักก็คือบ้านสนับสนุนดูแล ปากท้อง ของวัดก็คือใส่บาตรหยาดน้ำแต่ละวันแต่ละวัน แล้วก็พระ มีหน้าที่อบรมตน สั่งสอนตนฝึกตน แล้วก็นำความรู้ที่เกิดขึ้นจากการอบรมตนสั่งสอนตนฝึกตนนั่นแหละ กลับไป แนะนำญาติโยม ให้ ตั้งมั่นในสัมมาทิฏฐิให้ตั้งมั่นในหลัก ทางสายกลาง เพราะฉะนั้นอันนี้คือหลักที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวางไว้ให้พวกเราได้ช่วยกัน ร่วมแรงร่วมใจกัน ระหว่างบ้านกับวัด ระหว่างพระกับโยมได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันดูแลกัน ถ้าเราได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันลักษณะแบบนี้ ก็จะไม่มีปัญหา ก็จะไม่มีไม่มี อุปสรรคเกิดขึ้น ก็จะไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นใน ในสังคมในชุมชนของเราโดยเฉพาะเรื่องวัดกับบ้าน วัดกับบ้านเนี่ยถือได้อาตมา จะกล่าวเป็นประจำเหมือนกับลิ้นกับฟันนั่นแหละ ถ้าจะอุปมาเหมือนครอบครัวก็เหมือนกับสามีภรรยานั่นแหละ เดี๋ยวก็ทะเลาะกันอยู่เรื่อยนะแต่ถึงอย่างไรก็ไม่สามารถที่แยกจากกันได้ วัดกับบ้านก็เช่นเดียวกัน ก็มีอาจจะมี ทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างอาจจะมีการผิดใจกันบ้าง แต ก็ปรับจูนความคิดเข้าหากัน เพราะ เราจะถึงอย่างไรก็แล้วแต่ก็แยกจากกันไม่ได้ ไม่ว่าจะ วัดจะแยกจากชุมชนชุมชนจะแยกจากวัด แยกออกจากกันไม่ได้เราก็ต้องพึ่งพาอาศัยกันอยู่ดีเพราะฉะนั้นก็ให้พวกเราได้ให้ความสำคัญ เห็น ท่านเจ้าวาดได้ตั้งกรรมการวัดมาก็ดีใจว่าเราจะได้ช่วยกันดูแล ช่วยกันในการ ให้ความคิดในการพัฒนาวัดร่วมกัน และก็วันนี้นอกจากเรามาทำบุญสังฆทานแล้ว ท่าน เจ้าวาด ก็ได้ระลึกนึกถึงอุปการะคุณของอดีตเจ้าวาด บุรพาจารย์ของวัด ที่ท่านได้พาพวกเราได้ก่อสร้างวัดแห่งนี้จนกระทั่งมาเห็นเป็นรูปเป็นร่างเป็นศาลาเป็น อะไรต่างๆก็ด้วย ครูบาอาจารย์หรือว่าที่เราเรียกว่าบุรพาจารย์นั่นแหละ ท่านได้ พาพวกเราได้ ทำสิ่งโน้นสิ่งนี้ พาพวกเราได้สร้างถาวรวัตถุให้พวกเราได้อยู่อาศัย ศาลาหลังนี้ก็หลังใหญ่โต พวกเราก็ได้มาอยู่อาศัย ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เราเข้ามาวัดแล้วบางครั้งบางทีเราก็จะ บอกว่าเอ๊ะวัดทำไมสร้างใหญ่โตเหลือเกิน สร้างไปทำไม ศาลาก็ไม่มีคนอยู่ ลองหลับตานึกใช่อยู่ถ้าเป็นวันปกติไม่มีคน อาศัยไม่มีคนอยู่ แต่ถ้ามีงานแบบนี้ ล้นศาลา ล้นศาลาไม่มีที่จะเข้ามานั่งอยู่ข้างนอกก็ เต็มไปหมด อันอันนี้ก็สร้างเพื่ออะไรสร้างมาเพื่อ อำนวยความสะดวกในการบำเพ็ญบุญของญาติโยมนั่นแหละ เจ้าว่า มาอยู่วัดก็มาอยู่ดูแล รักษา หน้าที่ของเจ้าวาดคือมาดูแลรักษา เสนาสนะถาวรวัตถุ สิ่งก่อสร้างในวัดชำรุดทรุดโทรมเป็นหน้าที่ของเจ้าวาดจะต้องดูแล ต้อง ให้ความสำคัญปฏิสังขรณ์ ญาติโยมก็มาได้มาใช้ประโยชน์ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือก็คือสิ่งที่ญาติโยมได้สร้างนั่นแหละญาติโยมได้กระทำนั่นแหละพวกเราก็ได้มาร่วมกันได้ใช้งานวันนี้ เพราะฉะนั้น บุญนี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญญาติโยมสาธุชน โบราณเป็นว่าบุญบ่ให้ไม่ให้บ่ยอนบุญบ่ให้แสนสิไก่ตลอดไก่มา พวกเราอยู่ณสถานที่ตรงนี้เกิดมาเป็นคน เกิดมาเป็นมนุษย์เดินดินเนี่ยอยู่เย็นเป็นสุขของพระบุญ ท่านกำนันท่านนายกท่านมียศมีตำแหน่งของพระบุญ จะสิดูถูกบุญได้ไม่ออก อันบ่มีบุญบ่ได้เป็นตำแหน่งที่เพิ่นเนี่ย อันบุญบ่ให้ไม่ให้มานอนบุญบ่ให้แสนสิไก่เราไก่ อันนี้ อันนี้บุญแล้ว บินเจอเกิดมากก็นกเก่า อันบุญบ่ให้เกิดเกิดดี ท่านผู้นำว่าไงนะ แม้สิ่งนี้นั่งกันแล้วแต่ สิ่งนี้นั่นไม่ดีแล้วแต่อันบุญบ่ให้กับศาสนาด้วยกันเสียเสียงกันแน่ นะเพราะฉะนั้นก็คือยอดบุญเลย เพราะฉะนั้น การสั่งสม บุญจึงสำคัญ ท่านเจ้าว่าและ ไวยาวัจกรผู้นำ ชุมชนผู้นำหมู่บ้าน ทุกๆหมู่ของบ้านสบายก็ได้เล็งเห็นความสำคัญของบุญ ก็เลยได้พาพวกเรา มาเอาบุญสังฆทาน โดยมาถวายทานให้กับสงฆ์หมู่ใหญ่ วันนี้ได้นิมนต์พระมา อาตมาประเมินด้วยสายตาน่าจะเกินร้อย น่าจะเกินร้อยรูป โดยที่พวกเราก็ยึดถือตาม หลักของโบราณนั่นแหละ โบราณมันมาอย่างไรไม่ออกเขาบอกว่าบุญย่ำเสาให้ใส่บาตรจังหัน บุญย่ำเพ้นให้แต่งเพ้นสู้ธรรม บุญย่ำคำบุญย่ำแรงให้เขาวัดฟังธรรม บุญย่ำคำให้มันเจริญศีลภาวนาสวดมนต์ภาวนา อันนี้คือบุญตลอดวันที่โบราณได้สอนพวกเรา ปู่ย่าตายายได้สอนพวกเราให้ตั้งมั่นอยู่ในกุศลคุณงามความดี ให้พวกเรามีสติในการดำเนินชีวิต เพราะ บุญนี้เป็นชื่อของความสุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ตรัสไว้เตือนพวกเราเพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนากับญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่ได้เข้ามาร่วมในการ งานบุญสังฆทานที่วัดป่าแสนสบายแห่งนี้ก็ขออ้างอิงเอาคุณพระรัตนตรัยคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ บุญกุศลที่ญาติโยมสาธุชนได้ร่วมกระทำบำเพ็ญให้ผลแล้วตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบัน จงมารวมกันเป็นกำลังที่สำคัญเป็นปฏิภรณ์ย้อนส่งให้กับญาติโยมสาธุชนทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากทุกข์โศกโรคภัย ห่างไกลจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็เป็นชอบประกอบด้วยธรรมแล้ว ก็ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จต่อเพื่อแต่ประเภทพระพรชัยมีอายุขอมีอายุยืนนาน วันนะขอมีผิวพรรณผุผ่อง สุขะขอมีความสุขกายสบายใจ พละขอมีพลานามัยเข้มแข็งแข็งแรงสามารถประกอบกิจการงานที่ตนมุ่งหวังได้ ทุกทิศทางลำปีการจนทุกท่านทุกคนเทอญ